ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้เป็นอย่างไร ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ คนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้ดวงเป็นอย่างไร อันนี้ใบนี้เด้งออกมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้ครบ4ใบ แล้วค่อยอธิบายขยายความในทีเดียว เรื่องการงานนะ การงานเด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าคืออะไร การศึกษา การเริ่มต้น การหาความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วในอนาคตคุณจะก้าวหน้า เจริญเติบโตได้มากกว่านี้ การงานไพ่ขึ้นว่าถึงมีอุปสรรคคุณก็แก้ได้ผ่านไปได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ผ่านไปได้อยู่แล้ว แก้ได้อยู่แล้ว ด้วยความสามารถของคุณนะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่ใฝ่รู้ ความรู้ของคุณอะใช้แก้นะคะ แล้วก็การเงิน ไพ่บอกว่า judgment ไพ่บอกว่าอยู่ที่การกระทำของคุณเองนะ อยู่ที่การจัดการวางแผนของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณบริหารไม่ได้จัดการไม่ได้ มันก็จะบริหารไม่ได้จัดการไม่ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันจัดการได้ฉันบริหารได้จะมีเงินเข้ามาให้ฉันได้ใช้จ่ายแก้ไขปัญหา มันก็จะเป็นตามที่คุณคิดนะ แล้วก็ ใครรู้สึกว่าติดขัดนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิ สวดบท เกี่ยวกับการเงินนะ แล้วการเงินจะคล่องจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงิน ความรัก อยู่ในช่วงพิสูจน์นะ มันขึ้นว่าจริงจังจริงใจแต่อยู่ในช่วงพิสูจน์หรือว่าฝ่าฟันอุปสรรคไปร่วมกัน แต่ว่าอุปสรรคเนี้ยมันไม่ได้คณามือคุณทั้งสองคนหรอก ยังไงคุณก็จะไปด้วยกันได้ดีนะคะ ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน ทุ่มเทเพื่อกันและกัน คนโสดจะเจอคนที่ เก่งขยัน แล้วก็มีความเป็นผู้นำ เจอจากการเดินทางนะคะ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ มันขึ้นว่าคนในสายงานเดียวกันแต่อาจจะต้องเดินทางเพื่อได้เจอกันเป็นอารมณ์นี้นะคะ ภายใน6สัปดาห์จะเจอนะคะ สุขภาพจริงๆคุณแข็งแรงแหละ แต่คุณหักโหมทำงานเยอะอาจจะมีปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะ อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์นะ ใครอยาก เสริมดวงนะคะ หินมงคลนะคะ การงานการเงินความรัก ทักช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ